เจอไอ้กันจอมพลังไอ้ ไหนมึงว่าจะเอา เอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้ เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะ มึงโผล่หัวออกมาดิไอ้กัน ไอ้กันจอมพลังไอ้ เนี่ยกูมาถึงแล้ว ออกมาเลยกูมาแล้วไหนไอ้กัน ไอ้กันอยู่ไหน
กันจอมพลังอยู่ไหนอ่ะโอ้โห
ที่บอกจะเอารถขนอี้มา
เออ
อ่า
อ้าวถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วห้าวจัดขนาดนี้แล้ว
ครับ
คุณผู้ชมว่าไงคะ คุณผู้ชมว่ากันจอมพลังจะว่ายังไงดูข่าวนี้นะ
อืม
พอมีคลิปนี้ออกมาวัยรุ่นชาวกัมพูชาคนนี้ ไหนที่บอกว่าจะมาพร้อมรถสูบซ่วม แล้วไม่เห็นมีเลย
เสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามแล้วก็แหกป่า
อัดคลิปไปก็มีกองหนุนอยู่ข้างหลังตัดภาพมา คือไอ้คลิปเมื่อกี้มันมาถึงกันจอมพลังแล้วแหละ แล้วอยากรู้ไหมล่ะกันจอมพลังเห็นคลิปแล้ว
เราควรใช้รถดูดซ่วมพ่นของที่ไปดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้วรับรองครับ
ว่าไงอ่ะ
มึงวอนกากใหญ่ของคนไทยเองนะแล้วทุกคนเป็นพยานด้วยผมไม่ได้ไปรังแกนะมันเรียกร้องเองแล้วพอโดนนะอย่างงอแงด้วยนะผมต้องการรถดูดซ่วมสิบคันมีของด้านในเต็มลำแล้วก็อยากได้แบบหัวฉีดแรงๆใครที่มีของทักมาหาผมได้เลย
นี่ค่ะกันจอมพลังบอกว่าอย่างงองแงนะพร้อมจัดให้ แล้วเห็นโพสต์ของกันจอมพลังบอกว่ามีรถดูดซ่วมติดต่อไปในเพจเยอะนะ แล้วพอเขาขอความร่วมมือมาแบบนี้ เห็นว่านัด เอฟ ซี แล้วนี่วันเนี้ยวันเนี้ยคือยี่สิบแปดเนี่ย สิบโมง สิบโมงเจอกันกันจอมพลังจะไปบ้านหนองจานพร้อมรถดูดซ่วมหลายคัน หิวของไทยใช่ไหมพี่กันถามนะ
อืม
บอกมารอได้เลยเมื่อกัมพูชาเรียกร้องกันจอมพลังจัดให้เพราะฉะนั้นสิบโมงวันนี้รอติดตามความเคลื่อนไหวตรงนั้นนะคะ